ก็คำเดียวแหละครับ
ไม่รวยไม่ยอม
ไม่รวยไม่ยอมอย่างเดียวครับ
โอ้โหเอาเอาเอาพี่ชูมีไหม
ไม่รวยไม่ยอม
ไม่รวยไม่ยอมเหมือนกันครับ
เอาข้างหลังเนี่ยพ่อใหญ่
ไม่รวยไม่ยอมครับพระอาจารย์
ไม่รวยไม่ยอม ครั้งนี้ได้เท่าไหร่อะเมื่อกี้เนี่ย
ได้เจ็ดแสนครับพระอาจารย์
เจ็ดแสนโอ้โห ผู้พันมีไหมผู้พันอ่ะคำคมมีไหม
ครับ ไม่รวยไม่ยอมครับ
ไม่รวยไม่ยอมเหมือนกันเอาสาธุสาธุพรุ่งนี้นะ วันที่ยี่สิบเก้านะ เราจะเดินเข้ากราบหลวงปู่ติ๊กพร้อมกับคณะสายบุญสายยติธรรมใครมาก็จะได้เสื้อ แล้วก็จะได้ลูกคำคำวงเล็บนะเออยังไม่บอกว่าจะทำยังไงมีกฎกติกายังไงนะอ่าเสื้อดูสิเอาเสื้อทำไมไม่เหมือนกันสักตัวนี่ฮะ
หลายรุ่นไหมครับหลายรุ่นหลายรุ่น
อ่าหลายรุ่น โอ้โหรุ่นรุ่นพาลอยอันนี้
อันนี้มีทั้งพิเศษทั้งธรรมดาครับ
อ่ามีทั้งพิเศษทั้งธรรมดา
ครับนี่ใส่น้ำกับพิเศษครับ
โอ้ท้าวเวสสุวรรณ
ครับผมครับ
นี่อ่า
อันนี้ อันนี้รุ่นพิเศษนะ
อ๋อสีเขียวเหนียวซับ
ครับ
ครับ
อ่า นี่เอาผู้ใดบ่ท่านมีก็ไปหาเอาเด้อ
แรกครับ
สาธุ